สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดของเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ คนที่เกิดราศีกุมภ์ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ มาอ่านกันในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภ ของคนที่เกิดราศีกุมภ์ เดือนมีนาคม เป็นยังไงกันบ้างเนาะตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง คุณจะ มีดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภเป็นยังไง มาดูกันนะคะ ใบแรก ว้าว Wheel of Fortune คุณกำลังจะมีโชคมีลาภนะ คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิต การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น Wheel of Fortune มันเป็นลักษณะของกงล้อของการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันเป็นลักษณะของการหมุนวนเอา สิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วกลับเข้ามา คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต มีเกณฑ์กำลังจะได้โยกย้าย เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเดินทาง หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางเยอะ คุณกำลังจะมีโชคที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ได้เงินมาจากอสังหาริมทรัพย์ เงินที่เกี่ยวกับที่ดิน เงินที่เกี่ยวกับมรดก หรือใครที่ อยากขายที่อยากขายบ้าน เคยคิดหรือประกาศขายมานานแล้วยังขายไม่ได้เนี่ย ตอนนี้คุณจะขายได้นะ โชคลาภขอโทษนะคะ โชคลาภ ของเงินที่มันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ <coughs> เป็นเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาทำให้แบบว่า เกิดความมั่นคง กงล้อของการเปลี่ยนแปลงอันนี้มันจะเป็นในลักษณะของการมีชื่อเสียงด้วยนะ การมีชื่อเสียง มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ ได้รับมรดก ได้รับทรัพย์สิน หรือได้เจอกับคู่ที่มีฐานะทางการเงินที่ดี ปกติแล้วอะลักษณะ Wheel of Fortune เป็นลักษณะของการเรียนรู้ คุณเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้นะ เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดรักการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็รักการเดินทาง มันเป็นลักษณะของการหมุนวนเปลี่ยนแปลงเดินทางเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะ เขาเรียกว่าการเงินหมุนเวียนดีขึ้น เงินได้รับมาจากมรดกอย่างที่เราบอกเนาะ แล้วก็ ถ้าใครที่ยื่นกู้ ขออนุมัติ ยื่นกู้กับธนาคารไว้คุณจะได้รับเนาะ เหมือนแบบฐานะทางด้านทางการเงินของคุณน่ะ มันจะมั่นคงขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ พบเจอกับคนที่มีฐานะทางการเงินดี หรือพบเจอรักจากการเดินทาง การเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นการเดินทางไกล คนที่เจออาจจะเป็นถึงชาวต่างชาติก็ได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคู่ที่เป็นบุพเพของคุณน่ะ หรือมันเป็นลักษณะของการหมุนเวียนเอาคนเดิม คนเก่า คนที่เป็นคู่จากอดีตชาติของคุณกลับเข้ามานะ มาดูกันต่อ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ โชคลาภใบแรกก็มาเลยอะ คุณกำลังมีเกณฑ์กำลังจะได้มีโชคมีลาภนะ ก้อนใหญ่ด้วยแหละ โอ้โห The Lover คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบรักนะ คนนี้เหมือนแบบคุณพบแล้วคุณถูกใจอะ มันมีเป็นลักษณะของการได้พบกับคนที่ถูกใจ The Lover เป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ คนที่ พูดจาเก่ง พูดจาดี พูดแล้วได้เงิน เดี๋ยวช่วงนี้คุณอาจจะเป็นลักษณะของการพูดแล้วได้เงิน พูดแล้วแบบมีเสน่ห์ คนอยากเข้าหา คนอยากพูดคุย ติดต่อเจรจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะ ช่วงนี้เนาะ แล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบรักด้วย คนนี้อย่างอาจจะเป็นรักจากอดีตชาติ หรือรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสของคุณก็ได้นะ แต่ The Lover เป็นลักษณะการได้พบกับคนถูกใจ แต่ว่าจะได้ศึกษาดูใจกันไหมเนี่ย มันมี Wheel of Fortune มาประกบด้วยอ่ะ มันน่าจะเป็นรักที่เป็นคู่ของคุณน่ะ มาดูกันต่อ Two of Wands Two of Wands เป็นลักษณะของการรอข่าวในเรื่องของการงาน ข่าวจากทางไกล ออนไลน์ ต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังที่จะได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม หรือคุณรอที่จะได้ หุ้นส่วนในเรื่องของการงาน งานของคุณจะมั่นคงขึ้นนะ งานของคุณจะมีคนให้การสนับสนุน คุณเหมือนแบบจะมีหุ้นส่วน2คนขึ้นไปในเรื่องของงานเนาะ หรือถ้าคุณรอการติดต่อจาก ทางไกลในเรื่องของงานคุณก็กำลังจะได้รับนะคะ อะไรกระโดดออกมาดูซิ ว้าว The Strength The Strength เป็นลักษณะของไพ่ประจำ คนที่เกิดราศีสิงห์เนาะ เป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็ง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทน อึดถึกทน เป็นลักษณะของคนที่แกร่ง หญิงแกร่ง หญิงเก่ง ลักษณะเนี้ย เป็นลักษณะของคนที่ อยู่ได้ด้วยตนเอง พึ่งพาตนเองได้ ไม่ต้องมีใคร ฉันก็สามารถหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองได้เนาะ เป็นลักษณะของคนที่มีความรู้นะ มีความรู้ มีความสามารถ คือคุณเป็นคนที่ แกร่งอะ แกร่งและมีความรู้ ทีเนี้ยไอ้ความ แกร่งของคุณเนี่ย เขาอยากให้คุณ ไม่ใช่ใช้แต่แกร่งอย่างเดียว แต่อยากให้คุณนำความอ่อนน้อมถ่อมตนที่คุณมีอยู่ในตัวคุณนะออกมาใช้ เพราะว่าในไพ่ The Strength เนี่ย ถ้าเป็น Rider Waite นะ เขาจะเป็นลักษณะของคนที่สามารถปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่าเนาะ คือให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณน่ะ ในการ ปราบ ในการแก้ไข ในการแก้ไข อุปสรรคปัญหา คือใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณในการ คบหาคนอื่นเพื่อนฝูงผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ย อยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากเนาะ แล้วช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องอาการของการปวดหลัง ปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอบ่าหลังเนาะ ว้าว Justice Justice เป็นลักษณะไพ่ประจำราศีตุลนะคะ เป็นลักษณะของความยุติธรรม เหมือนคุณกำลังจะได้ไปเซ็นสัญญา หรือใครที่รองานอยู่เนี่ย คุณกำลังจะได้ไปเซ็นสัญญาติดต่อในเรื่องของเอกสารสัญญา หรือ กำลังจะเกิดความยุติธรรมขึ้นกับคุณน่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมาย เหมือนว่า <coughs> เรื่องนี้มันจะทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร ได้เปรียบ ได้เปรียบ เนาะ หรือไม่ก็คนที่คุณกำลังจะได้ไปเจอเนี่ย เขาเป็นลักษณะของคนที่มีความซื่อตรง ซื่อสัตย์ พูดอะไรตรงไปตรงมานะ หรือไม่ก็ตัวคุณเองเป็นคนที่ พูดอะไรตรงไปตรงมาเนาะ เป็นคน ลักษณะเป็นคน แกร่งๆอ่ะ เป็นหญิงแกร่ง แล้วก็เป็นคนตรงๆเนาะ 5เหรียญ 5เหรียญมันเป็นลักษณะของการขาดแคลนในเรื่องของการเงิน จริงๆแล้วคุณมีเงินอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้ เหมือนคุณคิดมากอยู่ในเรื่องของการเงิน เหมือนช่วงนี้ใช้เงินเยอะ ใช้เงินไปนู่นนี่ทำนั่นนี่เยอะ มันก็เลยแบบเหมือนแบบเงินฝืด เงินติด แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะ มีนะ เงินมันมีอยู่เนี่ย 5เหรียญ มันมี แต่ว่ามันยังนำออกมาใช้ไม่ได้เนาะ มันอาจจะเป็นเงินที่อยู่ในกองทุน อยู่ในหุ้น อยู่ในธนบัตรรัฐบาล หรือเป็นเงินเดือนที่มันยังไม่ออกอะเนาะ <chuckles> คุณรออยู่ รอที่ เนี่ยมันเป็นลักษณะของเงินที่อยู่ในกรอบ อยู่ในประตูนะ ที่เรายังไม่สามารถไขเอาเงินออกมาใช้ได้ มันเลยเหมือนแบบฝืดเคืองในเรื่องของการเงินนะ ช่วงนี้เนาะ อาจจะเป็นในช่วงของ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เงินเยอะอะ พอใช้เงินเยอะมันก็เลยตึงมือ Knight of Wands เป็นลักษณะเก้าไม้เป็นลักษณะของการ ให้คุณ ยึดหยัดสู้อึดอดทนในการทำงานให้มากขึ้น งานมันจะมีเยอะ งานเยอะงานมากมันจะทำให้เราแบบ รู้สึกท้อ แต่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้เราใช้ความพยายาม ใช้ความอึดอดทนในการยึดหยัด สู้กับปัญหาในเรื่องของงานให้มันผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีความรู้ คุณมีความสามารถนะ คุณเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนนะ เขาอยากให้คุณใช้ตรงนั้นน่ะออกมาในเรื่องของงานให้มันแบบว่า เต็มที่อ่ะให้ใช้ความอึดอดทนของคุณออกมาเต็มที่ให้เต็มที่เนาะแล้วคุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาในเรื่องของงานไปได้นะคะ มันเป็นลักษณะของบางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ต้องประคับประคอง ต้องประคับประคองในเรื่องของลักษณะการตำแหน่งในเรื่องของงาน อะไรแบบเนี้ย ประคับประคองให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ ให้คุณอึดอดทนอ่ะ ยืนหยัดสู้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะความรักเนี่ยที่คุณกำลังจะไปเจอเนี่ยมันเป็นเหมือนคุณเองอ่ะเคย ผิดหวังเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมาก่อน อาจจะหลายครั้งหรือรักครั้งนั้นมันทำให้คุณเจ็บช้ำมากนะมันเลยเหมือนคุณแบบสร้างกำแพงเอาไว้สูงอ่ะ ใครก็เข้าถึงคุณได้ยากประมาณนั้นน่ะเหมือนคุณสร้างกำแพงเอาไว้ ปิดกั้นตนเองอ่ะใครก็เข้าถึงได้ยากแต่จริงๆมันกำลังจะมีรักดีๆเข้ามาเนาะ The Lover เนาะ ลองดูนะคะลองเปิดใจดูนะ นั่นไงอัศวินขี่ม้าขาวก็มาอีก ใน Knight of Cups มันเป็นเหมือนคนที่สุภาพใจดี มีน้ำใจเป็นเหมือนคนที่กำลังจะมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณกำลังจะได้เริ่มต้นพูดคุย มีความรักครั้งใหม่กับใครบางคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ใจดีแล้วก็สุภาพเรียบร้อยแต่เขาจะค่อยๆเข้ามาเขาจะค่อยๆเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะลองเปิดใจดูนะอย่างที่เราบอกนะ ว้าว Seven of Swords Seven of Swords มันเป็นลักษณะของคนดื้อคนพาลคนคดโกงหรือช่วงนี้ในเรื่องของงานคุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องของการประมูลงานการเขาเรียกว่าการแข่งขันน่ะการแข่งขันกับคนอื่นในเรื่องของงานจริงๆแล้วคุณเป็นคนแกร่งอยู่แล้วคุณเป็นคนเก่งหรืออีกในหนึ่งก็อาจจะมีในเรื่องของลักษณะของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเดินทางไปต่างประเทศก็ได้งานที่คุณรออยู่เนี่ย global ทางไกลต่างประเทศออนไลน์เนี่ยอาจจะทำให้คุณตัดสินใจที่จะเดินทางก็ได้นะการเดินทางครั้งนี้มันจะทำให้คุณได้เจอกับความรักด้วยนะเนี่ย ตั้งแต่ใบแรกที่มันขึ้นมา คือคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางเนาะ และการเดินทางมันจะทำให้คุณได้พบกับรัก ความรักเนาะ ดูอีกใบนะคะ The Temperance Temperance <coughs> เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะ <coughs> The Temperance เขาบอกว่า <coughs> เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงกันนะ <coughs> โทษนะคะ <coughs> The Temperance เขาบอกว่าให้คุณปรับสมดุล ปรับความคิด ปรับให้มัน balance น่ะ อยากให้คุณ balance ความคิด ไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเดินทาง แต่ว่าอยากให้คุณน่ะ <coughs> ปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันคงที่ ให้มันแบบมั่นคง ให้มันเกิดสมดุล คือเขาเรียกว่าอะไร <coughs> ปรับสมดุลในตัวเอง เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจริงๆนะเนี่ย ไม่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงในลักษณะของตำแหน่งงาน หน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน หรือเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะ ในช่วงนี้นะ มันเป็นลักษณะของการเดินทาง จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบการเดินทางด้วยนะ เนี่ย ต้องเดินทาง คุณมีเกณฑ์ต้องเดินทางนะ ไพ่2ใบออกมาเลยอะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการ <coughs> ประสานงาน งานที่ต้องติดต่อกับคนอื่นบ่อยๆ งานที่ต้องอาจจะเป็น คนที่พูดติดต่อเจรจา นักพูด ทูต หรือการสื่อสาร การเดินทาง เหมือนคุณจะต้องใช้คำพูดในการติดต่อในเรื่องของงานบ่อยๆเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก The Temperance มันเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะ เหมือนมันอาจจะ เป็นลักษณะของรักเก่าหวนคืนก็ได้ อันนี้ก็เป็นรักเก่าหวนคืนเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันเป็นรักที่มาจากอดีตชาติด้วยนะ มันเป็นรักที่มาจาก คนเก่าคนเดิม อาจจะไม่ใช่ในชาตินี้ อาจจะในไพ่เราอ่านตามไพ่นะ ไม่ได้มโนเอง เราอ่านตามไพ่นะ มันอาจจะเป็นรักที่มาจากอดีตชาติเนาะ ในใบนี้มันก็เป็นรักเก่าหวนคืน หรือรักที่จะเจอจากการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง รักที่จะเจอจากการเดินทางก็ได้นะ คุณมีเกณฑ์ที่ <coughs> จะเจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะ เนี่ย เขาบอกแบบนี้นะ ในลักษณะของไพ่นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรัก เพราะมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วในไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ขี้เบื่อ ขี้เบื่อ ชอบการเดินทาง ชอบการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราว่าคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางต่างประเทศจริงๆนะ ใบนี้ก็เป็นลักษณะของการเดินทางโยกย้ายไปไกลถึงต่างประเทศเลย นี่ด้วย นี่ด้วย โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนาะ คนราศีกุม ลัคนากุม ความสุขความโชคดีทั้งหลายรับเอาไว้เนาะ รับสิ่งดีๆเอาไว้ ความสำเร็จ การได้เจอกับรักแท้ การเจอกับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา ขอให้คุณเจอกับเรื่องดีๆ เจอกับโชคลาภ ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรัก คุณมีเสน่ห์มากช่วงนี้นะคะ ใช้เสน่ห์ของคุณให้ไปในทางที่ดี พูดดีมีเสน่ห์ พูดแล้วได้เงิน ประมาณนั้น วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาพบเจอคลิปเราเป็นครั้งแรกเรารบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ แล้วก็ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ